ทำไม
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ป้องไปพี่น้องป้องกกสู่ขู่สู่คนครับผม โอ้ สวีดัสสวัสดีครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ วันที่สิบเอ็ด เดือนยังก่อนฮะ
มิถุนา
เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม โอ้บรรยากาศดีครับมื้อนี้ มา เยี่ยมมาเยี่ยมมายามบ้านเชฟเอ๋เก่าแล้วครับกูกูเกียร์อยู่นี่เฮ็ดหยังกินเนาะเนาะเอาเดี๋ยวยังค่อยติดตามนะพี่น้อง เอาสวัสดีครับเชฟเอ
สวัสดีครับ
ครับผมโอ้ ได้หยังกินเนาะครับมื้อนี้เนาะ
ซอยจุ
โอ้ซอยจุ
ขาลัง
ซอยจุขาลังดีครับ
ซอยจุขาลัง
โอ้ ครับผม
งามๆเลยพี่น้อง
อืมงามๆครับผม
สดๆเลยซื้อมาจากเขียงเลย
ซอยจุเป็นบ่พี่เนาะแจ่วนี่พี่เนาะ
ครับ แก้วเฮ็ดเดียว
นี่แจ่วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว หั่นหั่นก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยแนวมีแนวแก่ข้าวผมตัวนี้
นี่ของแท้เนาะ
อืมแนวแก่ข้าวไหมเอาจะเปียกก่อนแง่แก่ข้าวอ่ะอืม
ปีก่อน แจกข้าวกัน
จะอวดลงไป <laughs> เชฟเอทีมงานครับทีมงานสามพี่น้องลองหากินครับ อย่าลืมอย่าลืมช่องนะครับครูแฝดเราเอส Channel ครับผม
ครับผม
ทีมงานเดียวกันนะครับกับไอ้สามพี่น้องลองหากินเนาะ
อุ้ยมัน
อืม
ยังงามเลย
อืมโอ้งามพี่น้องเนื้อเนื้องามอีหลีว่ะ
งามขนาดเลย
อืม งามอีหลียอมรับอืม คักคักอยู่คักอยู่อืม
เอาหนาไปหนาแปดได้ปะ
อืมหน้าแปดเลยสี่คูณสี่ว่ะ
สี่คูณสี่วะ
อืม
มันตุ่มกระท่อมนี่
<laughs> อืม โอ้ก็แสดงความดีใจนะครับสำหรับสายเขียวเนาะปลดล็อกเลยเห็นบ่
อืม
เอ้ย มีความคิดยังไงครับเอสายเขียวครับเชฟเอ
บ่มีหยังครับ
บ่มีหยังเลย <laughs> บ่มีคือเห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่
บ่มีความแสดงความคิดเห็นครับ
<laughs> คักบัดนี้พี่น้อง โอ้
นี่มาซิมมึงกันนะ
ตุ้ยมึงกันนะตุ้ยมึงกันนะจวดมึงกันนะอืม
ซิมก่อนเลย
โอ้ เนื้อสดๆครับพี่น้อง ไปไหน
อืม
เด็ด เนี่ยใส่ผักยังหน่อย ขอโทษขออภัยนะครับผักบ่หลายมื้อนี้ผักบ่ค่อยหลายครับผมเอาแบบชิวๆไปไม่ได้มื้อนี้ เอาเอาจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะมึงตอน ใส่จานมึงกันนะพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมามาแซ่บๆกันเด้อ
ล้างมือหรือยังไปล้าง
หนูหนูลวกจิ้มไปลูกไปหนูลวกไป
ใส่มึงกันนะเนี่ยใส่ใส่มึงกันนะโอ้ยคือแตงงามแถววะ
ป๊า หั่นให้ เปลวหม้อเปลวหม้อเล็กมาไป
ไม่เอาหนูไม่กินแล้ว
ไอ้ที่มันมีหูอ่ะ
ใส่ใส่คือแตงงามเนี่ยมึงเบิ่งหน้าคนแต่งมึงกันนะ
อ้าว อุ้ย มานานแล้วพ่อ
รำคาญ
เบิ่งหน้าคนแต่งนี่โอ้ยเนาะอืมแข่งหน้าตาแข่ง
ไม่ผู้ใดละคุณคุณ
หน้าตาเจ้าของนั่นล่ะ
ไม่ผู้ใดคุณคุณ
อืม โอ้ย
เดี๋ยวขับรถไม่ไหว
ไม่ผมตัวนี้
อืม
ซื้อมาเมื่อวานนี่ <laughs> นี่คนซอยครับคนซอยนี่อืมซอยใดก่อน
ซอยสี่
ซอยสี่ดิโอ้
ครับ
ซอยแปดซอยสี่รัชดาซอยแปด
อืม หลายอยู่หลายซอยตัวนี้ไหมอืม
ซอยสี่สิบแปด
อืม
อืม
อุ้ยเนื้อเขาก็ได้ของเขาอยู่นั่นน่ะ
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เนื้อ
เล็มไปเล็มมาเนาะ
ได้ได้ได้เออ
เนื้อขาลังพี่น้องมันว่าสิซอยจุนะ
แต่ที่ไหนนี่นี่มันหนักอยู่ตรงนี้นี่
อืม
เออ
หนักมันนี่
อืม
มัน
นี่แหละผัดกะเพรานะอร่อย
เอออย่าซอยบางๆนะทำให้พรุ่งนี้เช้าไหม
มันแสดงว่ามันให้มันมันให้มันนี่คือว่า มันเพิ่มปริมาณกิโลขึ้น
เอาตรงนี้ออก
อืม
พริกแห้ง
เออ
ไปเอาตรงนี้ออก
พริกแห้งสักครึ่งกิโลนะ
เอามันหัวดีเลยไหมค่าน่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาพริก
อืม
เลือกไม่ได้ด้วย
แห้งมาให้
อืม
ครับ
พริกแห้ง
อ่ะ
พี่น้อง
บานเลย
หั่นอีกดิ
เอาจูจูให้เบิ่งกันน่ะ
เอาละ
จูจูให้เบิ่งเนี่ย
เจ็บเจ้าหรอ
อืมนี่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จูไม่เสีย
ตีใช่ป่ะล่ะ เอาท่าหรอบ่
ได้แล้วนี่ออนแอร์แล้วสวัสดีครับเสียโอครับผม
สวัสดีครับ
อย่ามาหาผมนะ
สวัสดีครับพี่แม่นครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อครับ สวัสดีพ่อ <laughs> นี่ครับอยู่บ้านซองเรานะครับบ้านทีมงานสามพี่น้องลองหากินครับผม
ไม่ลองหาที่แตกได้พี่หน่อย
มันลองหาสแต็กครับพี่น้องเออ
ได้เท่าไหร่เอ
อืม
ได้กี่วิวแล้ว
โอ้ของ
หกพันแล้วพ่อ หกพันแล้วครับ หกพันแล้ว
อืม
ของผมขึ้นขึ้นหกพันแล้ว
ได้เท่าไหร่ได้เงินอ่ะ
สามพี่น้องอ่ะ
ยังพ่อยังไม่ได้
เป็นล้านเหรอ
คนติดตามยังไม่ถึง
ยัง
ต้องเป็นล้าน
ต้องต้องรอคนติดตามหนึ่งพันคน
ยังไม่ถึงพ่อ ปีหน้าผมรุ่งแน่
เออ
ไม่รุ่งก็ลิ่ง ไม่รุ่งก็ลวก
อ้วกพุ่งแน่
เอา
เอา
ไม่ทำแย่ไปอ่ะ
อู้สวยงามไหมพี่น้อง
ฮะ
ไม่ทำแย่ลงหรือทำไปแล้ว
อืม
ยัง
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นมือตาพล
เอาไทยก่อนไทยก่อนเอาเอาสรุปนี่เขามาไทยตรงกันมันมันเคี่ยงกันหมดเลยเอาอีดีเอาเลยเอาเลย
ไม่ไม่เคียงมันต้องทีละ step เดี๋ยว
เอาเอาก่อนเอาก่อนเลย
มาคนละ step เลยคนละ step
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาเอาก่อนเอาก่อน
ให้ step นี้ก่อนเอา
อืม
ลบลบทิมไปลบทิมไป
อ่ะลบทีนะ
เอา โอ้คือ เตรียมงามเห็นนะครับวันนี้เนาะ
อืมนี่ครับ
อืมแบ่งแบ่งไปหน่อยนึงแล้ว อืม
นี่แบ่งแย่งหนึ่ง ขยะแบ่งบ่
อืม อืม เอาอุ้ยคักปานยังวะ อืมเอาสิน้องกินนี่พี่ให้น้องเหมือนกันนะ <laughs> เออ
บ่ได้พอกันโดนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม เออ ทีมงานสามพี่น้องลองหากินครับผมอืม
เฮ้ย
อืม
พันกะหล่ำ
มันกระหล่ำทีบนพันตับเพื่อเขาที
บ่
อืม เนี่ยอืม
นี่อะค่ากัน
อืม
ก็เนื้อเนาะ
อุ้ยคักเลยเนี่ยยังไง
อืม
อืม งามอยู่พี่น้องโอ้แต่งได้งามอีหลี เอาเสียกินให้พี่ให้น้องมึงกันนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอืม ฮะ สินว่านี่ไปซ้ำเอียงมันของผิดกฎหมายไป
นี่ก็ เอาไม่เก็บ
อืม
ไป
อืม
ไป
เป็นไง
เอาผ้ามาเช็ดด้วย
อืมขมมาลำเลยเห็นปะ ได้การเลยเห็นปะ
ในการในการ
อืม มึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากแชร์ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทีมงานสามพี่น้องล่องหากินนะครับพี่น้องเด้ออืม
แต่ไปหายว่ะ
อืม
อีกคำหนึ่ง
อย่าข้ามมือนะ อืม
อันนี้ให้ได้สิบพีดิ
อืม
พันทัว เออพันทั่วเลย
เนื้อพันถั่วครับผม
แมน เอา
อืมเอา จับยังไงบัดนี้อืม
เอาจับมาสั่นละ
อืม อืม
แซ่บบ่
ครับพี่น้อง เด็ดอีหลีอืม
แซ่บบ่
แซ่บครับผม
ขมอำลำ
อืมผมมาลำ
สุดยอดพี่น้อง
อืม อืม
เอามือนี้ก้าวเข้ามา
อืมเอาสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วพี่น้องเด้อเอาสวัสดีเข้ามาสวัสดีครับผม สวัสดีครับเสียสวัสดี
ครับ
ครับผมสวัสดีครับผม